สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคกับพาพี่พาน้องมาที่ ต้นตะเคียนหินหน้าพ่อจำครับ ครับ แต่ว่าบางคนก็เอิ้นต้นมันป่าเนาะครับก็บ่ฮู้คือกัน เพิ่นว่าตะเคียนหินก็ว่าตะเคียนหินเนาะครับ
ต้นเงินแสนสิแม่พอ
ซึ่ง ฮะ
ต้นเงินแสน
ต้นเงินแสนเงินล้านครับ อยู่หม่องนี้ครับ เคย ได้ตรงๆคือ3ตัวตรงๆเลยครับ171ครับตอนนั้นปูผาแดงมาล่ำสองล่ำขอครับ171ตรงๆเลยครับอยู่หม่องนี้ครับ เอาส่วนมือนี้ปูเพิ่นสิได้ตัวใดครับมือนี้ปูผาแดงก็มาอีกแล้วครับมาล่ำซองล่ำขอคือเก่าล่ะครับ ส่วนสิได้ตัวใดนั่นก็ตามส พาโชคมาครับมาเบิ่งน้ำกันครับ ครับปูเพิ่นก็กำลังทำพิธีครับพี่น้อง ครับส่วนตัวเลขก็หลังจากปูล่ำเสร็จแล้วพุ่นละปูสิเขียนตัวเลขให้คือจังทุกงวดที่ผ่านมาล่ะครับ ตอนนี้ปูเพิ่นก็ทำพิธีขออยู่ครับ เดี๋ยวปูก็สิไปล่ำมื้อนี้สิล่ำจักเพลงกับบ่ฮู้ครับเดี๋ยวเฮารอก่อนครับ
วันพระขึ้น15ค่ำเอาดอกมาถวายอยู่ไกลกันเลย100-200 กิโลกับขี่รถมาหอดมาถึง
ครับมื้อนี้ถือว่าเป็นวันมงคลเนาะปูเนาะวันพระใหญ่ครับ
ขึ้น15ค่ำ
สิล่ำจักเพลงเนาะปูมื้อนี้
เดี๋ยวให้ลูกคนรับก่อนไป
อ๋อให้นาคน้อยล่ำก่อนเนาะครับ
ถวายพระ โอ้ปิ้งคือมีแห้งแต่เราปิ้ง คือสบายเหมือนกัน
ไปอยู่ไสอ่ะ
โอ้ รถทุนา
โอ้ยนั่งเครื่องรถคุณน่ะ
เอารถเด้อเอารถ
สิไปเอารถคนนี้ล่ะ
พ่อ กล่าวถวายเลยครับ
ถวายแล้วเอาบอกอยู่หุ่นเลย
บอกแล้วเนาะ
บอกแล้วเพิ่นแล้ว
เอาลำถวายเลยหนู
ถวายเลย
ถวายเลย
ตอนนี้พี่นี่
ลำพร้อมกันเลยใครจะลำก็ลำถวาย
ได้แล้วครับ
พอล่ำอยู่ดอกมันหนาว
นี่อากาศดีครับพี่น้องอากาศดีเนาะหนาวหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง
เย็นเย็น
พี่น้องก็เขามาเบิ่งกันเด้อครับก่อนสิไปหาซื้ออาหารเย็นก็ได้ครับหรือ
เอาอัน เอาบูชาครูก่อนเพลงหนึ่ง
กินอาหารเย็นไปน้ำเบิ่งไปน้ำก็ได้ครับพี่น้อง
บูชาครูได้จังมาเอาเพลงพิน แค่นั้นแหละ
น่าจะล่ำสองเพลงครับ น่าจะล่ำสักสองเพลงครับ มื้อนี้นั่งล่ำบ่หลายครับ พี่น้องมาคำครับ พี่น้องอยู่ทางบ้านก็ล่ำซอยในเด้อครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ พี่น้องครับ แชร์ไปเยอะๆจะได้ มีบุญกุศลนำกันครับ มื้อนี้มีที่เด็ดแน่นอนครับ ปู่ผาแดงครับ อยู่ภูมินี่ เคยถูกตรงๆครับ171เลยครับอยู่นี่ครับ171เข้าเต็มๆมาแล้วครับภูมิปู่คำสิงห์ภูมิปู่ดำตะวันออกครับภูมิปู่คำสิงห์
ข้าขอยอกรกราบไหว้บูชาคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ที่ได้ศึกษา
ครับพี่น้องอยู่ทั้งบ้านก็ล่ำไปน้ำกันเด้อครับเด้อ
ท่าน มีคุณอนันต์แบ่งปันวิชาจะขอไหว้วอนย่อกรซ้ายขวาน้อมเสียนวันทาเจตนาจากใจผู้ร้องผู้เล่นผู้เต้นรำไทยผู้สอนทั่วไป
ครับพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ1 ไลค์1แชร์ครับแชร์ไปเยอะๆครับ
ผู้ใจเม ต ตา
เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องเด้อครับ
ครูระนาดคอคล้องครูกลองรำมนาดีสีปีชวา
ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับที่เข้ามาครับ
มีค่าเท่ากัน ครูทำคำสอนครูกรสำคัญครูเทพเทวันชั้นพรหมนานาสอนให้ได้รู้ทั้งครูมโนราครูหมอครูยาครูคาถาเวทมนต์ครูสวดอุปชาครูบาเบื้องบนโลกทิพเวทมนต์ครูคนคู่ คาย ครูบายสีเจ้าวิษณุเข้าปั่นแต่งครูวาดการแสดงศิลปกรรมทรงชัยครูมนุษย์ครูยักษ์ครูปักหลักจำครูเนครูนำทั้งสามโลกาครูบนสวรรค์ทุกชั้นเท วาในมนุษย์สุดขนาให้มาประทาน ทั้งครูใต้ล่าและป่าหิมพานต์ครูวังบาดาลป้องกันจันโร
ครับพี่น้องอยู่ทั้งบ้านก็ล่ำไปน้ำกันเด้อครับ เพื่อสิได้โชคได้ลาภน้ำกันครับ
ครูพระพุทธครูพระธรรมพระครูนำสังฆเจ้าข้าขอน้อมเสียงกล่าวขอบูชาคุณกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันพลาดลูกข้าขอโอกาสข้ามาน้อมอโหสิกรรมให้ข้ามีปัญญาเห็นธรรมมันแจ้งให้มีแสงนำส่องทั่วพื้นพระสุธา
ซอยกันครับพี่น้องซอยกันขอโชคขอลาภภูมินี่เคยให้ 171เต็มๆมาแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครับแชร์ไปเยอะๆ1ไลค์1แชร์ครับ ยาวยาวครับพี่น้องยาว ครับตอนนี้กับพี่น้องกับเขามาประมาณ100แล้วเนาะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเอาฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับแชร์ไปเยอะๆครับ ภูผาแดงมาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วปูมาแล้วบาท ผาแดงตัวจริงนะคะ ชะชะชะ ม่วนค่ะม่วนม่วน
พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ1ไลค์1แชร์ครับขอบคุณครับ แชร์ไปเยอะๆครับจะได้สนุกสนานนำกันครับ
ตักคนมายังยองอยู่ เอาแคนแคนเอาแคนแคนพี่น้อง
มื้อนี้น้อยๆแข็งๆครับพี่น้องแข็งเมิดครับ ตัวเลขก็สิได้น้อยๆแข็งๆคือกันละครับมื้อนี้
แรกมาแล้วค่ะ
ครับตัวเลขชุดแรกออกมาแล้วครับ943ครับตัวเลขชุดแรกเด้อครับพี่น้อง943มาแล้วครับ
วันที่น้ำพร้อมนะปู
เขียนก่อน
เขียนไว้แคปไว้
เขียนวันที่น้ำเนี่ย
เขียนเอาเลย เขียนเลย
เขียนวันที่น้ำเนี่ย
วันที่ 30เด้อครับ
เออ
เขียนในหันพศ
เดี๋ยวเขาแยกเอาตามนั้นเลย
30 30
30 ธันวาเนี่ยจ้า
เออ
เขียนใส่หน่อยจ้า
0กับ8มาหนึ่งตัวเอาเขียนไป
โอ้ ถอดให้นะ
ดึงออกมาเพียงพี่
ถอดให้ได้ไหมนี่
เอา
<laughs> เขียนเอา
เขียน30
เออก็ไปเขียนใหม่มีเท่านั้นแหละบ่หลายดอก
อะไรก่อน0กับ8บอกอีหยังก่อน ตรงนี้เขียนนี่
บ่วันที่30จ้า
เออก็อยู่ในนั้นแหละเนาะ
ครับนี่เด้อครับพี่น้อง
มีแค่นั้นแหละ
73บ่ปูนี่
73
73 71 มันบ่ครับ
71 ครับผม6292
6292ปูเน้นให้ตัวใดเนาะครับมีตัวเน้นบ่ครับนี่
คือกะ
ตัวที่ปูชอบที่สุดครับ
ชอบมันกะไม่รู้จะชอบตัวไหนเนาะ <laughs> เออมันยังไม่ได้นิมิตแต่ว่ามาขอได้แบบนี้แหละเนาะเอาตามนั้นแหละ
มันชอบหมดทุกตัว ครับ ปูเพิ่นขออยู่นี่เพิ่นได้แบบนี้เด้อพี่น้องก็บ่ทันได้เน้นได้หยังให้ดอกครับแต่ว่า
ใส่ 8
แต่คิดว่า
พี่น้องก็
ก็ถูกเนาะอยู่เหมือนเดิมมันแหละ
ปูบอกว่าถูกว่าซั่น
เออเหมือนกับไปหลักกิโลที่เขียน35กับ395ก็เหมือนเดิม
ครับ
นี่ก็อยู่ในนี้แหละเหมือนเดิม
มันจะอยู่ในนี้เนาะปูแต่
ครับผม
3ตัวให้ตัดซื้อเองได้เนาะปูเนาะ
ได้ครับ เรียงไปตามนั่นแหละ
ครับเลข3ตัวไปตัดซื้อเองได้ครับ
ครับ943306
ครับ
ครับ
943306พี่น้องก็ไปตัดเป็น9493ครับ30 36จังสี่ก็ได้เด้อครับเอา
ผม
แต่ว่าพี่น้องเขากับปองอยู่แล้วล่ะเนาะครับปกติเราก็ได้
ครับตัวนั้นเป็นอักขระยันต์เด้อบ่แม่นเลขเด้อ
อันที่ตัวงงๆแง่งๆเป็นอักขระยันต์ว่าสันปูแล้วว่าครับเอาพี่น้องก็เขียนไว้แคปไว้ครับ
เขาก็เลยเขียน335
ครับ
แล้วก็มาลำขอได้ 359
สั่งได้
นั่งล่ำไม่แล้วผู้หนึงแล้วล่ำต่อยอีกก่อน
ก็ ถูกเนาะงวดก่อนก็ถูกงวดนี้ก็ถูก
ครับ ครับงวดก่อนก็ถูกงวดนี้ก็ถูกแล้วว่าปูนี่ถูกแน่นอน
ถูกครับ ถูก
ปูบอกว่าถูกเด้อพี่น้องเขียนไว้แคปไว้เด้อ
ครับ อยู่ในนี้แหละเขาไม่ให้
เดี๋ยวเสียเบิ่งอีกเท่านึงครับ
บ่หลายตัวดอกแค่นี้เนาะ
ครับบ่หลายตัว
อันนี้แหละ พิจารณาเอาถ้าเป็นชอบ9ก็94 93 43เนาะ
ครับ
แต่ว่า306อันนี้เป็นยังคือหลายตัวเพราะว่าผมลำออกมาได้แบบนี้เนาะ
อ๋อ
ส่วน62 92 73 71เป็นเลขล่าง นะครับเด้อเป็นเลขล่าง
62 92 73 71
เลขล่าง
ลงล่างเนาะปูเนาะ
ครับเลขท้ายรางวัลเนาะ
เลขท้ายรางวัลครับ
ก็นั่นแหละบัดนี้2ตัวมา1ตัวงวดก่อนผมให้4กับ3 มันก็ออก3
ครับ
8 3 3 5เนาะประมาณนี้แล้วงวดนี้ผมจะให้8กับ0มา1
ครับ 8กับ0มา1ตัว
ครับผม
ปูเขียนลงหันให้นะปู
8กับ0มา 1
ให้พี่น้องเพิ่นเขียนแคบไว้ครับ เป็นเลขวิ่งก็แล้วกันเนาะปูเนาะ
ก็เอามาพิจารณาว่ามันเลขวิ่งหรอก
ครับเลขขยันเลขขยัน
มา 1เที่ยวเมื่อกี้ผมให้51%
ผู้ให้51%ครับ ให้51%อย่าลืมนะครับ51%
ครับ
งวดก่อนผู้ให้ 59% เกือบไปออก59คือกันเด้อครับ
โทษเด้ออะไรเพิ่น ขีดไปให้เดี๋ยวจะแยกออกเอาเด้อ
ครับ
เอา 8 ไหนๆมัน
ว่าหยังปูให้เพิ่นไปแยกเอา
88มันก็มันไหนๆมันได้มาก็เขียนมาแล้วซะ
เอาเขียนลงรถปูกัน
เอาตัวเดียว
68ตัวเดียวเน้นๆเนาะครับเอา
อยู่นั่นแหละ
ที่แรกปูว่าสิบ่เขียนให้ดอกตัวนี้ว่าซั่น เขียนให้ซะให้มันแล้วว่าซั่นแล้วว่า68ตัวเดียวเอา เดี๋ยว
ให้มากก็เลยให้มาก
พี่น้องเขียนไว้แคปไว้ครับ68ในวงกลม 51% นะครับอย่าลืม 51%
ว่าจะโทรหาเพื่อนเอา
หาหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้ครับ
สิตีกลับแล้วผมก็ได้มีงานอยู่
ส่วนมากเลขปูผาแดงสิออกตัวเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้อง
ว่างๆแล้วมันมีงานอยู่
ตรงกันกับเลขพ่อจำว่าผลเลขรถ
ครับ
หนาวจ้ะ
เอาเขียนไว้แคปไว้ครับ
อันนี้เลขที่อยู่ในนี้เด้อนี่
เดี๋ยว ออกจากนี้ไปก็ที่ไปถามพ่อจับว่าเรามีเลขในใจไปครับ
อันเลขเก็บ
190ที่ไหมนี่
190
โอ้เลขถูกจุดเมื่อเช้านี่
เพิ่นจุดเพื่อเช้าในวันพระเพิ่นขอวันพระ
วันพระได้190ครับเอาพี่น้องก็ไปวิเคราะห์เอาครับ